สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sawsouy Channel จ้าพี่น้องจ๋า วันนี้สาวสวยมาทำผักดองนะจ้าพี่น้อง ผักต้นหอมดองกับไอ้กะหล่ำปลี ก่อนที่เราจะมาคั้นอย่างนี้นะพี่น้องจ๋า เอาไปตากแดดก่อนเด้อพี่น้อง ตากแดดให้มันยุบก่อน อันนี้ก็กำลังจะคั้นพี่น้อง คั้นล้างน้ำ คั้นให้มันยุบ แล้วเราก็จะไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราคั้นเกลือก่อนเนาะ แล้วเราก็จะไปเอาไปล้างน้ำเพื่อทำความสะอาด เอาสารพิษ ล้างสารพิษก่อนพี่น้องเนี่ยล้างเกลือ เราคั้นล้างเกลือก่อน แล้วเราค่อยไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง คือ sawsouy ทำจะทำแบบสะอาดมาก บางคนเขาก็จะล้างผักก่อนนะพี่น้องค่อยเอามาคั้น คั้นเสร็จก็คือแบบจบเลยอะ่ะ แต่นี่ไม่ใช่ นี่คือล้างก่อน ล้างก่อนแล้วค่อยมาคั้นเอาจริงอีกทีหนึ่ง อันนี้คั้นให้เพื่อผักมันยุบ ใส่เกลือ เนี่ยพี่น้องเกลือ ใส่เกลือคั้นให้มันยุบ แล้วก็ไปทำความสะอาด ล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเอาจริง อันนี้คั้นหลอกๆพี่น้องจ๋า อันนี้คั้นหลอกๆนะคะ นี่รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เราถึงจะเอาจริงนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า หลังจากเราคั้นเสร็จแล้วเนาะ คั้นแล้วก็เอาไปทำความสะอาดน้ำเรียบร้อย ล้างแล้วเรียบร้อย แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือนิดเดียวนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มือไม่สกปรกนะจ๊ะ มือล้างแล้วเรียบร้อย ใส่เกลือไปนิดนึงก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราคั้นเกลือไปเนาะ แล้วก็ผงนัว ผงนัว ผงนัว เอานิดเดียวพอนะคะ พี่น้องค่ะ แค่นี้พอ เราทำกินเองเนาะ เดี๋ยวเราก็มาขยำอีกทีนึงนะคะ ปกติแถวอีสานเขาก็จะใส่อะไรนะ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว แต่เราไม่ใส่ข้าวเหนียวนะ เราก็จะคั้น คือต้นหอมเนี่ยพี่น้อง ต้นหอมนี่เวลาเราคั้นเนี่ยเราวางไว้ว่าคืนเดียวเท่านั้นแหละ แล้วมันก็จะเปรี้ยว ถ้าเราเอาไว้ข้างนอกนานๆก็คือจะเปรี้ยวมากเลยกินไม่ได้นะ ต้องใส่ตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องขยำขยำแค่นี้แหละ เพราะเราขยำไปรอบนึงแล้ว แต่ทีนี้เราทำความสะอาดมัน มันอาจจะมีสารพิษตกค้างเนาะ เราก็ทำให้มันสะอาดสะอ้านเพราะเราทำกินเอง อะไรประมาณว่าพี่น้องจ๋า แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็ชิม ทีนี้เราชิมว่ามันอร่อยไหม ถ้าเราอยากเติมน้ำ sawsouy ก็จะเติมน้ำต้มสุกนะพี่น้อง เดี๋ยวไม่เอาน้ำดิบใส่เนาะ เอาน้ำต้มสุกใส่ ทำอย่างสะอาดเลย นี่พี่น้องจ๋าชิมก่อน นัว อร่อยแล้วจ้ะ นัวมาก พอ พอ เพราะว่าถ้าทำเค็มแล้วมันจะไม่แซ่บ ผักดองเราไอ้นี่ไป เติมอีกนิดนึง เดี๋ยวน้ำมันออก เพราะว่าเมื่อกี้คั้นใส่เกลือไปแล้ว เกลือมันจะหมักอยู่ในผักนี่พี่น้อง มันจะออกเค็มเนาะ แค่นี้แหละพี่น้องจ๋าเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ทำง่าย ผักดองทำง่ายจะตาย แถวอีสานถ้าเป็นผักกาดผักอะไรเงี้ยก็จะใส่น้ำแช่ข้าว นี่พี่น้องพรุ่งนี้กินได้เลย เดี๋ยวเราจะทำบรรจุใส่กระปุกนะพี่น้อง อ้าว บรรจุภัณฑ์พี่น้อง บรรจุภัณฑ์ นี่ไง ใส่เข้าไปเลยในกระปุก แล้วก็ใส่กระปุกเข้าไปเนี่ย ยัดลงหน่อย ใส่กระปุกเรียบร้อย พรุ่งนี้ก็กินได้จ้า ไม่มีพิธีรีตองอะไรเยอะนะจ๊ะ ยัดให้แน่นๆ พี่น้อง หอมดองนี้ไม่ต้องใส่ข้าวแช่ ใส่น้ำแช่ข้าว เอ้ย ข้าวแช่อะ ใส่น้ำแช่ข้าวพี่น้อง เนี่ย แค่พรุ่งนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยก็กินได้ ขอน้ำใส่นิดนึงนะจ๊ะ โอเค เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เนี่ย เสร็จสรรพ